やばい、中に入っちゃった。
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพื่อนพ้องทุกคน วันนี้นะคะ เรามาหาหอยตลับกันค่ะช่วงเดือนนี้แหละค่ะ ปรากฏว่านะคะ หอยตลับยังไม่มาค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าขูดๆในทรายอย่างเงี้ยมันก็จะมีหอยเต็มไปหมดเลยนะคะ เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ในคลิป YouTube และใน Facebook ค่ะ เราออกจากบ้านมาแต่เช้าเลยนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเด็กหญิงทั้งสองเล่นกันไป มีผิดหวังเล็กน้อยนะคะ ปกติมาเขี่ยๆอย่างนี้ก็จะเต็มเลยนะคะ แป๊บหนึ่งได้แป๊บหนึ่งได้ห่อไปเป็นแบบว่าถุงใหญ่ๆเลย เป็นถังๆเลยนะคะ จะมีหอยตลับค่ะ แต่มันจะเป็นหอยไซส์ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดไซส์เนี่ยอยู่ในฝั่งอย่างนี้เล็กๆค่ะ
9 โมงเช้า 9:22 นาทีทุกคนโอ้ยนู่นสุดนู่นเลยนะคะ เยอะมาก คือหลายแท้มายังเด็กๆเล่นทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาหาหอยนั่นแหละแต่ไม่มีหอยให้หา เด็กๆก็น่าจะหงอยๆไปหน่อย
ไม่ได้การแล้วค่ะ แม่ก็เลยนั่งสังเกตคนที่เขายืนหาหอย <laughs> พูดไทยตกพงค่ะ ตกไหไปเลย นั่นแหละหอยใหญ่เนี่ยมันไปในทะเล โต้คลื่นแล้วก็เท้าเหยียบเขี่ยหานะคะ อันนี้ถ่ายที่เขาพายกระดานโต้คลื่น พายแบบว่าไม่ล้มเราก็ลุ้นว่าอุ้ยล้ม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 แสดงว่าคลื่นเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ขอบทะเลเท่านั้นนะคะ ตรงนู้นจะไม่มีคลื่นก็จะเป็นแบบว่าธรรมดานิ่งๆ แล้ววันนี้ไม่มีลมเลย เล่าประสบการณ์การหาหอยตลับไซส์ใหญ่ให้ฟัง ว่ากว่าจะได้แต่ละลูกนี่มันทั้งมันแล้วก็สนุกแล้วก็แบบว่าท้าทายมากๆ ท้าทายกับคลื่นนะคะ มันมาคลื่นใหญ่คลื่นเล็ก เราต้องคอยหลบแล้วก็กระโดดข้ามคลื่น แล้วก็กระโดดหยิบหอยที่อยู่ในเท้าที่เราคีบไว้ แล้วพอเราเจอหอยเนี่ยอยู่ในเท้าเราเนี่ย เราเขี่ยๆไปทรายมันก็จะเป็นหลุมใช่ไหม มันก็จะไปเจอหอยอ้าวคลื่นมาทำไงดี ก็ต้องเหยียบหอยเอาไว้ เหยียบหอยไว้แล้วก็กระโดดข้ามคลื่น กระโดดข้ามคลื่นเสร็จก็ต้องเอาเท้าลงไปเหยียบตรงหลุมที่เราขุดเอาไว้ อ่ะ หอยยังอยู่ หอยยังอยู่ เราก็ต้องหาวิธีที่จะเอาหอยขึ้นมา แล้วเราก็เอามือหยิบหอยนั้นจากเท้าที่เราคีบขึ้นมา คือมันสุดๆเลยแม่แบบมันคนเดียวเลยน้องคารินจังก็วิ่งไปเล่นด้วยนะคะ พ่อบ้านไม่ได้เก็บภาพไว้ให้เลยนะคะ นี่เห็นผู้ชายคนนี้ไหมที่เขา หมุนเท้าหาหอยนะคะ พอเห็นหอยปุ๊บเราก็เอาเท้าเหยียบหอยเอาไว้ จากนั้นเราก็รอให้คลื่นมันซัดไปให้มันนิ่ง ช่วงนิ่งเราก็จะหยิบหอยขึ้นมาดูผลงานแม่วันนี้
แม่ไปโต้คลื่นเอามานะคะเนี่ย โอ้ยลงสนามเองเลยเพราะบ้านไม่ถ่ายรูปแม่ นี่ใหญ่มากดู นี่สะใจ อ่ะมดตะไคร้ดูこれ
ความเศร้าของลูกนี่มันสร้างพลังให้กับพ่อแม่จริงๆนะคะ วันนี้อีแม่ก็ได้ประสบการณ์ใหม่โต้คลื่นหาหอย ลูกก็สดชื่นแจ่มใสเต้นเดาะเต้นดองได้หอยค่ะ คืออย่าถามว่าหมดสภาพไหมโอ้โห สภาพดูไม่ได้เลยล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย